วันนี้ จะมาเล่าเรื่องความเป็นมา ของการเกิดจีวรว่า มีความเป็นมาเช่นไร เริ่มมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล เดิมที จีวรนั้น มีขนาดที่ไม่ชัดเจน สันนิษฐานว่า เป็นผ้า ทั้งผืน ต่อมามีการถูกโจรขโมยชิงบ้าง เสียหายไปเพราะถูกไฟไหม้บ้าง ท่านจึงมีการตัดออกเป็นชิ้น แล้วนำมาตัดเย็บกันเป็นผืน ใช้นุ่งห่มกันจนถึงทุกวันนี้ มีเรื่องความเป็นมาของจีวร ปรากฏมาว่า มีอยู่คราวหนึ่ง พระพุทธองค์ ได้เสด็จไปในชนบทแห่งหนึ่ง พร้อมด้วยพระอานนท์เป็นผู้ติดตามเป็นประชาสมณะ พระองค์ได้ตรัสกับพระอานนท์มีใจความว่า ดูก่อนอานนท์
ต่อแล้วนะครับเนี่ย
เธอสามารถกระทำผ้า
ต่อให้ดูนะครับ
อุตราสง
แล้วพอเสร็จจากนี้เราก็ไปดูช็อตต่อไปนะครับ
วงเล็บ จีวร
การดม
ให้มีลักษณะดังคันนาของชาวมคธได้หรือไม่ พระอานนท์ได้กราบทูลให้พระองค์ทราบว่า ได้พระเจ้าข้า จากนั้นท่านจึงได้นำผ้ามาตัดให้เป็นชิ้นได้ขนาดดีแล้ว มาเย็บให้เป็นผืนเข้ากัน มีสันฐานดังคันนาของชาวมคธ ให้พระองค์ได้ทอดพระเนตร แต่นั้นมา จีวรที่พระภิกษุใช้นุ่งห่มกัน จึงมีรูปแบบ ปรากฏ ให้เห็นจนถึงปัจจุบันนี้ ส่วนขั้นตอนในการทำจีวรนั้น เริ่มมาจากการหาผ้า ผ้าที่เรานิยมใช้กันนั้น ส่วนมากเป็นผ้าป่านอินเดีย หรือผ้ามัสลิน เพราะเนื้อผ้า จะไม่หนักมาก จากนั้นจะทำการ
แก่นขนุนนะครับ สัก 1 ช้อนพูนๆนะครับ
กะผ้า ขีดผ้า ตัดผ้า
แต่เราจะไม่เน้นสีแก่นนะเราจะเอาสี
ให้ได้ขนาด แล้วจึงทำการเย็บให้เข้าเป็นผืน
ที่เราต้องการให้มันออกมาสีแดงครับ เราต้องการให้มันออกมาเป็นสีแดงนิดหนึ่งสีแดงเจือ
การตัดผ้านั้น นิยมตัดเป็นขัน
สีแดงเจือเหลืองครับ
ที่
สีนี้จะเป็นสีที่
คือ 5 7 9 หรือ
กรรมฐานชอบครับ
11 ขัน แต่ส่วนมาก
แดงเจือเหลืองก็จะ
นิยมอยู่ที่ 9 ขัน
สีน้ำหมากนะครับ
ตามด้วยการเย็บ ขั้นตอนการเย็บนั้นก็จะ
ตัวนี้
นำเอา
ก็จะใส่ตัวนี้
ขันทุกขันมาต่อกัน
สีอันโกโซนสีกัดอันโกโซนสัก2 ช้อน
ให้เป็นผืน เมื่อเป็นผืนดีแล้วก็มาติดผ้าอนุวาต ซึ่งผ้าอนุวาตนี้คือผ้าที่ใช้ประกบทั้งสี่ด้านของตัวจีวร
จะตีสีให้แตกครับ
เมื่อใส่ ผ้าอนุวาตเสร็จแล้ว
อ๋อที่ตีสีนะครับ
ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการใส่ลังดุมและลูกดุม เมื่อเสร็จแล้วจากนั้นจึงจะทำการย้อม การย้อมนั้น เดิมทีวัสดุที่ใช้ในการย้อมในครั้งพุทธกาล ของที่ใช้ย้อมนั้น หาได้จากวัตถุดิบตามธรรมชาติ เช่น สิ่งที่เกิดจากรากไม้ ใบไม้ แก่นไม้ เปลือกไม้ หรือผลไม้ ส่วนมากท่านจะใช้แก่นขนุน เพราะให้ความทนทาน และมีสีไม่ฉูดฉาดมากนัก สีที่ได้จากแก่นขนุนนั้น จะเป็นสีเหลืองหม่น ดูเป็นธรรมชาติ นอกจากนั้น ท่านยังนิยมนำเอาหินสีมาผสมเข้ากับน้ำแก่นขนุน ให้ได้สีที่เกิดเป็นธรรมชาติ
เราจะทำการย้อมนะครับ
สีที่ผสมด้วยน้ำแก่นขนุน และหินฝนนี้ จะมีสีแดงปนเหลือง และดูเหมือนเหลืองเจือแดง
ผ้าให้มัน สีให้ทั่วนะครับ
ปัจจุบัน
ถ้าเราทำอย่างนี้ครับผ้าก็จะด่างนะ
ท่านชอบใช้ขนุนหนัง หรือขนุนน้ำผึ้ง เพราะให้สีที่ทน
จะต้องพลิกบ่อยๆนะครับ
และมีกลิ่นหอม ผ้าที่ซักย้อมด้วยแก่นขนุนนั้น
เนื้อผ้าให้ทั่ว
จะให้กลิ่นหอมที่ติดทนนาน เมื่อ
นี่คือสีที่ได้ที่เราตากไว้ตั้งแต่คืนแรกแล้วนะครับคือเราต้องการให้โทนสี
นำผ้าที่ตัดเย็บเสร็จแล้ว นำไปย้อม
นี้นะครับ
ในผ้าที่ชุบด้วยแก่นขนุน
ก็คือ
ในปัจจุบันท่านใช้สีเคมีเข้ามาเป็นส่วนผสมด้วย
ไม่ดำมากครับออกไปเป็นโทน เหลืองอมแดงนะครับ
ส่วนมากจะใช้สี
สายวัดป่านิยมใช้กัน
แก่นทอง แก่นขนุนและกากอันกัวโซนเป็นส่วนผสม เมื่อย้อมเสร็จแล้ว ก็จะนำผ้าที่ย้อมไปตาก การตากผ้านั้นเราจะบิดผ้าให้หมาด แล้วนำไปผ้าที่สายระเดียง จากนั้นก็จะมีการรีดริมทั้งสี่มุมของผ้า การตากผ้าจีวรนั้น ต้องหมั่นพลิกผ้าอยู่เสมอๆ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดรอยที่สายระเดียงตากผ้า ผ้าจะได้แห้งเสมอกันดีทั้งสองด้าน การซักย้อมไปจนถึงการตากผ้า เป็นกิจที่พึงใส่ใจในพระวินัยท่านปรับอาบัติทุกกฎ แก่พระภิกษุที่ตากจีวรไว้นาน ลืมเก็บจนเป็นเหตุให้จีวรชำรุดเสียหาย เป็นสิ่งสำคัญที่พระภิกษุผู้บวชเข้ามาในบวรพุทธศาสนา จะพึงใส่ใจประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้องเพื่อความเจริญดีงามไพบูลย์ในพระศาสนายิ่งยิ่งขึ้นไป
ประมาณเมตร90ครับประมาณ2 เมตร
ทั่ว2 เมตรทั่วตรง
โอ้2 เมตรใหญ่ที่
บอกต้องเซ็นเท่าไหร่ต้องเซ็น
เปอร์เซ็นต์ก็แค่2 เมตรเนี่ยนะครับ
เนี่ยผู้น้อยไปตัดพื้นใหญ่ผู้ใหญ่ตัดพื้นน้อยโอ้ยบ่เข้าใจเลย
ไม่เข้าใจเลยจริงว่ามันบ่เหลือ2 เมตร
จีวรหลังจากที่เราได้ทำการย้อมเสร็จแล้ว เราก็จะนำมาตาก ในการตากนั้นเราจะต้องหมั่นพลิกผ้าด้วยในขณะที่ตาก พร้อมกับพยายามรีด น้ำ ที่เกิดจากการย้อมให้ออกจากผ้า การรีดก็คือรีดทั้งสี่มุมของผ้าเสมอ แล้วก็เคล็ดลับสุดท้ายคืออย่าลืมพลิกผ้าทุกครั้งด้วย ในการย้อม